สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะวันนี้ตำสะไบนางค่ะ ตำสะไบนาง ยั่วๆแจ ใส่กระเทียมโทนดองของเราแล้วน้ำปลาร้าเราเหมือนเดิมนะคะ หอย ซื้อแบบหั่นแล้วในหมูกระทะ ในร้านหมูกระทะไหม คิดอยาก กากหมูทรงเครื่องค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งมาให้ทานคุณน้องกับบอม แปะชื่อร้านมา กากหมูทรงเครื่องค่ะ ผัดหมี่โคราชพ่อจ่อยนะคะขอบคุณมากๆค่ะอร่อยมากแต่ยังไม่ได้ทำ ลงคลิปแต่ว่าเอาไป ทานกับคุณครูในโรงเรียนแล้วคุณครูในโรงเรียนบอกว่าแซ่บมากค่ะ อร่อยจริงๆนะคะเดี๋ยวจะหาโอกาสและเวลานะคะ เท่านี้ปลูกเอง ขอบคุณ เด็กเส้นก๋วยจั๊บนะคะที่ส่งมาให้ทานค่ะขอบคุณมากๆค่ะแซ่บแห้งคุณแม่ชอบมาก ทานเหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ FC ทุกคนใจดีแห้งแห้งบอกเลย ขอโทษขออภัยหลายๆที่วันนี้มีเวลาแบบว่า ได้รีวิวให้หรือว่าได้แบบบอกขอบคุณแบบออกสื่อแบบหลายๆคนนะคะต้องขอโทษขออภัยหลายๆแต่ว่าขอบคุณมากๆนี่อันนี้อร่อยมากเลยเนี่ยพริกเผาหมูหยองคอนเฟกนี่ ของอบเองอร่อยมากส่งมา 3-4 กล่องอร่อยมากๆค่ะอู้ขอโทษมากๆที่ไม่ได้แบบเนาะ นี่อันนี้อร่อยแนะนำเลยนะคะเนี่ยของอบเองค่ะ เด็กเส้นก๋วยจั๊บก็อร่อย เนี่ยผัดหมี่โคราชพ่อจ่อย ก็อร่อยค่ะเนี่ย เดสเซิร์ตนี่บอก นี่คอนเฟกตัวนี้ก็อร่อยมันจะเป็นแบบว่าอบเหมือนเคลือบคาราเมล แล้วก็ซิมี่แบบว่าธัญพืชหลายๆอันนี้ก็อร่อยจริงๆอร่อยทุกอย่างเลย ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณอย่างจากใจจริงเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ บางเทื่อ อู้ขอโทษขอโทษหลายๆค่ะ แบบว่า เนาะมันบ่มีเวลาก็ขอให้เข้าใจกันเด้ อืม อืม อิหยังกันเนี่ย แมงกะพรุน คอนเฟกนี่สองอันนี้ dessert กับอันอบเองเนี่ย กินจนสิหมดผู้หนึงเป็นหมูหยองค่ะพริกเผาหมูหยอง อันนึงเป็นแบบเคลือบคาราเมลแบบอันนั้นนะแซ่บนะ นี่ก็แซ่บเนี่ย ก๋วยจั๊บเพิ่นส่งมาให้บักหลาย กินยามดึก จนเหลือสองห่อ ผัก ยามผักจ้ะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ หอยแมงภู่ กินไก่กับไส้มากคือกัน ของเจ้าของ ตะกร้าเต็ม บ่มีเวลาขายอีหลีค่ะ เจ้าไปเฮ็ดหยังเวลาหมดเนาะ มึงเด้อ สิเว้าเด้อฟัง ไปเฮ็ดงานมา มันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างนะถูกไหม พักผ่อนมาเนี่ย มานอนตื่นขึ้นมาหิวหิวกับฟ้าว หาแนวมากิน สุดท้ายล่ะ เอ้า มื้อนี้ค่อยเฮ็ด วันนี้ค่อยทำวันนี้ค่อยทำว่าซั่นจนฮอดปัจจุบัน <laughs> เออ เราทำงานเยอะเกินไปแหละเรารู้อยู่ ไม่ทำก็ไม่ได้ บ่ได้มีพ่อมีแม่มีน้องจ้ะ ทำไม่ได้ บ่เฮ็ดนะ มีพ่อมีแม่มีน้อง ตายก็บ่ได้พร้อมเด้นี่ เชื่อบ่ ความหวังของหมู่บ้าน ได้แล้วก็ปันพี่ปันน้องเด้ปันนี้บ่แม่นว่าแบ่งปันนี่ก็คือ อันนี้ ให้หาอะไรมาขายล่ะค่ะ จะรีวิวช่วยจังซี้นะค่ะพอได้รายได้เพิ่ม เติมส่งลูกเรียนเด้แม่นบ่ล่ะเอา ความหวังของหมู่บ้านนี่ เมื่อเรามีโอกาสเยอะกว่าเขา เราก็ต้องหยิบยื่นเนี่ยค่ะเราต้อง อันนั้นไม่ใช่แบบ ตัวเองแบบ โอ๊ย ตัวเองแบบ พ่อมีพ่อหยังแล้วกะ <coughs> บ่ได้หันเบิ่งผู้ใดแบบนี้ บ่แม่นเด้อ ต้องเบิ่งเด้ต้องหันมองเด้ เราจะได้มีความสุขเด้ไปด้วยกันเข้าใจปะ อืม อืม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  แบบ แมงกะพรุนกับแซ่บๆ ส่งหิวน้ำ ปลาร้าเราเป็นปลาร้าที่ต้มเองนะคะ ไม่เค็มนะคะเหมาะสำหรับทำแกงก็ได้ค่ะ ทำยำข้าวปุ้นยิ่งอร่อยค่ะ ตำก็ได้นะคะ เชิญลงขายใต้คลิปด้วยค่ะ ขนคิงลุกเบิ่งมาพุ่นล่ะขนคิงลุก ว่าแม่นอีหยังเด้ หนาว ขออนุญาตพักเบรกก่อน ไปหาเสื้อแขนยาวใส่ก่อนค่ะ หนาวแฮงเบิ่งได้พุ่นล่ะพุ่นน่ะขนคิงลุกน่ะ หนาวโพดหนาวโพดเอิกรถละหดหวบหวบหวบลงบาทใดบาทเดียวค่ะ แซ่บนี่ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ